สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin FC นะครับ ก็รับชมได้หลายช่องทางนะครับ ทั้งทางเพจก็ได้ เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง เพจ Saranrom Coin FC หรือว่าทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ก็ได้นะครับ คลิปนี้มีเขาเรียกว่าอะไรเดียนะครับ มีคำแนะนำนะครับ แล้วก็ <coughs> กติกานะครับ เอาว่าเป็นกติกาการส่งเหรียญมาขายละกันนะครับ คือเพจผมช่องผมจะ ทำคลิปแล้วก็ให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ แล้วก็รับซื้อด้วย เหรียญที่รับซื้อก็มีรายละเอียดนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ลองดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ส่วนใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายก็สามารถส่งมาขายได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะส่งมาขายอ่ะถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อหรือเปล่า คลิปนี้นะครับให้ดูเหรียญ มีส่งมานะครับ <coughs> กล่องนี้ส่งมาจาก จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีก็เหมือนพัสดุปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนทุกครั้งก็คือมีการเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับ คือเพจผมช่องผมอ่ะ การส่งเหรียญมาขายนะครับ คือส่งเหรียญมาปกตินะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีได้เลยนะครับ ผมแกะเหรียญตรวจสอบเหรียญแล้วผมจะโอนเงินให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ หรือว่า ใครก็แล้วแต่ส่งเหรียญมานะครับ แล้วระบุว่า เก็บเงินปลายทางแบบนี้นะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับ ผมจะไม่รับปลายทางนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็นำมาเป็นยังไงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าส่งปลายทางมาแบบเนี้ยพัสดุของท่านจะตีกลับ นะครับ จะตีกลับนะครับ แต่พอดีอันเนี้ยคือผมโทรคุยกับ เจ้าของเหรียญแล้วนะครับว่า แกะ นะครับ แล้วก็เช็คนะครับ สรุปเหรียญที่ได้มาก็คือเป็นเหรียญที่ เคยตกลงนะครับ <coughs> เคยตกลงซื้อขายกันนะครับ นี่นะครับ3เหรียญนะครับ เหรียญบาท3เหรียญนะครับ <coughs> นี่นะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมานะครับ เหรียญแรกที่ส่งมานะครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทในลักษณะของพระเศียรขวางนะครับ แบบนี้เล่นกันหลักร้อยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เล่นกันหลักร้อยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับ น้ำหนักปกติเหรียญ1บาทจะหนักอยู่ที่ประมาณ 3.00 กรัมนะครับแต่ว่าเหรียญนี้หนักประมาณ 3.6 นะครับ <coughs> นี่นะครับส่วนเหรียญนี้ อันเนี้ยคือถ้าเหรียญแบบเนี้ยผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรเอียงเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยเอียงเล็กน้อยแบบนี้ยังไม่รับนะครับ นี่นะครับอันเนี้ยคือ <coughs> อยากจะแนะนำนะครับ ส่งมาเฉพาะเหรียญที่ ตกลงซื้อขายกันนะครับแล้วก็อย่าส่งมาเป็นแบบปลายทางแบบนี้นะครับถ้าใครส่งเป็นแบบเก็บเงินปลายทางมานะครับต่อไปคือผมจะไม่แกะนะครับ <laughs> ผมจะตีกลับเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้นะครับการส่งเหรียญมาขาย ผมต้องตรวจเช็คเหรียญก่อนนะครับต้องตรวจเช็คเหรียญก่อนว่าเหรียญที่ได้มาเนี่ยตรงตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าส่งมาเก็บเงินปลายทางคือผมต้องจ่ายตังก่อนถึงจะได้เช็คเหรียญนะครับแล้วถ้า เหรียญที่ส่งมาเป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมจ่ายตังไปแล้วแกะดูเหรียญไม่ใช่แบบที่ผมรับซื้ออันนั้นนะก็คือมันจะเป็นการแบบ ผิดพลาดนะครับคืออันนี้แจ้งชัดเจนนะครับใครส่งแบบเก็บเงินปลายทางมาผมตีกลับนะครับผมจะให้น้องเขาตีกลับเลยนะครับก็คือป้องกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วยผมก็ต้องป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับกรณีที่ส่งเหรียญมาเองแล้วก็ให้เก็บเงินปลายทางนะครับอันนั้นคือผมไม่จ่ายปลายทางนะครับอันนี้คือแจ้งไว้แล้วนะครับว่า ส่งเหรียญมานะครับแจ้งผมก่อนนะครับขั้นตอนการตรวจสอบของผมก็คือต้องแกะกล่องเช็คเหรียญแล้วก็โอนเงินนะครับอันนี้ขอเป็นกรณีเดียวนะครับกรณีสุดท้ายนะครับที่ทำเป็นปลายทางนะครับก็มาแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลกันนะครับใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายนะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น มาทำคลิป อธิบายชี้แจงแล้วกันนะครับว่าถ้าแบบเนี้ยอย่าทำนะครับมันจะเสียเวลาผมด้วยนะครับเสียเวลาน้อง คนที่มาส่งของด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องรอผมนะครับเนี่ยผมก็ต้องถ่ายคลิปตอนที่แกะกล่องอยู่กับน้องเขานะครับคือมันจะเสียเวลาไปทั้งระบบเลยนะครับเสียเวลาคนส่งของด้วยนะครับคือต้องรอผมมาจ่ายตังค์นะครับ นะโอเคนะครับอันนี้คือเข้าใจนะครับอย่าทำเก็บเงินปลายทางมานะครับถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจไม่ต้องส่งเหรียญมาขายนะครับ <laughs> ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องส่งมาขายนะครับก็เอาเฉพาะคนที่เข้าใจมั่นใจแล้วก็ เข้าใจนะครับว่าระบบการรับซื้อมันเป็นยังไงนะครับก็สามารถส่งมาขายได้นะครับอันนี้คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับคืออันนี้ผมโทรคุยกับพี่เขา คือผมจ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับผมไม่โอนเงินแล้วเพราะว่าผมจ่ายปลายทางให้พี่เขาแล้ว400นะครับ นี่นะครับเพราะว่าทำเป็นปลายทางมานะครับ แต่ว่ารอบหลังปลายทางไม่เอาแล้วนะครับตีกลับอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ